เหลือเวลาอีกสิบนาที
ที่บีบอยู่ในนั้นด้วยป่ะครับที่บีบ
เหลืออีกสิบนาทีนะครับ
เหลือเวลากี่นาทีนะ
สิบนาทีเท่านั้น ten more minutes นะครับ
โอ้เชฟเหงื่อตกแล้วค่ะ อันนี้อะไรเอ่ย
น้ำซอสที่จะใช้ราด
นะครับอาจจะเป็นแชมเปญซอสหรือเปล่า
นั่นน่ะสิครับสีสันน่าจะใช่ ที่กำลังแกะหอยอยู่เนี่ยอ่าเป็นที่หอยที่ไปนึ่งเมื่อกี้นี้ฮะ
อ๋อตัวนี้ที่เป็นนึ่งมาอ๋อใช่ควัน
เวลาดีเลยนะคะ สวยสวย
คุณชคริตครับ
ครับ
ทางด้านเชฟผู้ท้าชิงก็กำลังทำเมนูหอยนางรมนึ่งกับมันฝรั่ง creamy และเห็ดพอร์ตเบโล โดยเขาจะเอาครีมซอสที่ทำเสร็จมากลิ้งในจาน เพื่อให้ครีมแผ่ออกจนเต็ม ก่อนจะนำเอาหอยและเห็ดพอร์ตเบโลมาตกแต่งลงไปนั่นเองครับ
โอ้โห ตอนนี้นะครับทางเชฟเอียนะครับก็เริ่มจัดจานถัดไปแล้วนะครับของเชฟเอียนะครับยอกกี้นะฮะที่ตักอยู่นะครับก็เมื่อกี้ซอสซอสทาบาสโกครับ
อ๋อเป็นซอสเป็นซอสเป็นวิธีการ
อ่าอันนี้อันนี้มาถึง balsamic แล้วครับใช่ไหมครับหรือหรือ olive oil เอ่ย olive oil นะครับน่าจะเป็นน่าเป็น extra virgin นะครับเห็นตอนนี้ฮะเชฟฟรานเชสโกครับ
อันนี้อะไรเอ่ย
คุณชคริตครับเชฟผู้ท้าชิงนะครับกำลังนำเห็ดพอร์ตาเบโลนะฮะแล้วก็ลงไปผัดนะครับกับกระเทียมนะครับแล้วก็เติมไวน์ขาวนะฮะมีกลิ่นหอมมากๆเลยในเมนู
ครับ
Creamy Potato Mushroom Steam Oyster Salmon Roll and Champagne Sauce เหรอครับ
เหลือเวลาอีกห้านาที
five minutes left อีกห้านาทีนะครับ
ผมอยากรู้ว่าเขาได้ยินหรือเปล่าเนี่ย
ฮะน่าจะได้ยินครับเพราะยังไงทางผู้ช่วยเขาก็น่าจะนะครับ
มาแล้วค่ะ
มาแล้วครับตอนนี้ทางเชฟเอียกำลังมัดกล่องปิกนิกแล้วสวยงามมากนะครับพานาคอตต้าออกมาแล้วนะครับ
คุณชคริตครับ
ครับผม
พานาคอตต้ากับแชมเปญซอสเนี่ยนะครับผมไปสอบถามนะฮะเชฟกระทะเหล็กของเรามานะครับเขาจะเสิร์ฟคู่กับมายงชิดนะครับแล้วก็ราดด้วยแชมเปญซอสละครับ
ครับสวยงามเห็นเม็ดเม็ดเม็ดอยู่นั่นเหมือนอะไรครับ
เหมือนคาเวียร์นะ
คือดำๆนั่นคืออะไร
คุณชคริตครับ
ครับ
เม็ดเม็ดที่เห็นก็คือไข่คาเวียร์นั่นเองครับ
คาเวียร์ครับโอ้มูลค่าของขนมจานนี้นี่ก็หลายร้อย
ครับมาแล้ว
ครับมาแล้วไนโตรเจน liquid อีกแล้วนะครับ
อีกแล้วเอาอีกแล้ว
เห็นโปรถังถังเหล็กน้ำแข็งถังน้ำแข็งเหล็กที่ใช้ใส่ลงไปนะครับ
แข็งเลย
ใช่แข็งเลยครับมี frost ขึ้นนะฮะ
คุณจักริดครับที่เห็นเชฟกระทะเหล็กของเรากำลังเอาวิปปิ้งครีมลงไปชุบใน liquid ไนโตรเจนเหลวเดี๋ยวจะมีการเสิร์ฟแล้วก็วางไว้ด้านบนของเมนูซุปสีม่วงนั่นเองล่ะครับเขาเรียกว่า Nitro Dragon ครับเวลาทานเข้าไปเนี่ยนะครับจะมีควันออกจากปากเลยละครับ
ครับ
เหลือเวลาอีกสามนาที
สามนาทีครับ
ได้เย็นเย็น
นี่แหละครับคุณชาคริตโอ้โหเห็นไหมครับ
แกโชว์เลยนะครับ
คุณชาคริตครับ ทางด้านเชฟผู้ท้าชิงก็กำลังจัดตกแต่งจานในเมนูพาสต้ารูปหอยสอดไส้หอยนางรมนั่นเองนะครับ
อ๋อ
โอ้สวยงามมาก เมื่อสักครู่นี้ก็คือเอาแค่แค่ไปอบให้ชีสละลายนะครับ พอละลายปุ๊บก็เอาออกมาเลยนะครับ อันนี้ที่เป็น champagne sauce ถูกแล้วสีเหลืองๆที่เราเห็นน่าจะเป็น champagne sauce นะครับแล้วก็มีไข่ปลาแซลมอนลงไปแล้ว
น่าน่าสนใจมาก
ครับโชยอยู่ในห้องส่ง
อบอวน
ของเชฟเอียน
เชฟเอียนครับ
ใกล้เสร็จแล้ว
ชอบเขามากเขาวิ่งอีกแล้ว
แช่ เมื่อกี้ทำอะไรอยู่
นะครับ
เอาเคล็ดลับสุดท้ายออกมา
เหลือเวลาอีกหนึ่งนาที
หนึ่งนาทีเอาเบียร์ถูกต้อง
นั่นไง
วัน
นั่นไง
ครับ
แพงแล้วครับ
ครับ โอ้โหนี่
ตอนนี้เท่าไหร่ครับคุณชาคริต
ไปแล้วก็ไม่เล็กเลยนะคะอันนี้
ถ้าถ้าถ้าแบบว่าเป็นเป็น lumpfish นี่จะประมาณเท่าไหร่ครับพี่ครับ
ก็คงจะประมาณสักร้อยหนึ่งได้ไหมครับ
ร้อยหนึ่งสองร้อยนะครับ
ครับ ครับ
แต่ถ้าเป็นเบลูก้าขึ้นมา
โอ้อันนั้นก็ถ้าขนาดนี้เหรอครับประมาณเป็นหมื่นครับ
เป็นหมื่น
เหลือเวลาอีก สามสิบ วินาที
สามสิบ วินาทีนะครับสามสิบ วินาทีเท่านั้น thirty seconds นะครับ
เร็วเร็ว
เอาเร็วของเชฟเอียนไอวิสชัวสไปไหนแล้ว
เลือดจริง
ต้มเลือดครับ
ต้มเลือด
อ๋อครับ blood blood orange นะครับ
อ๋อ blood
ต้มเลือด
ครับ
เหลือเวลาอีก สิบห้า วินาที
ๆไม่ทัน
สิบห้า วินาทีครับ สิบห้า วินาทีครับ
ทันไหมทันไหมวันนี้
ระวัง
โอ้โห
เหลือเวลาอีก สิบ วินาที
สิบเก้าแปดเจ็ด
หก
หก
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
หยุดครับ โอเค Oh my god โอ้โหโอ้สุดยอดลุ้นอยู่ตรงนู้น How was it? Did you complete everything?
Yes.
In time. Congratulations. เสร็จหมดนะครับ สวยมาก ๆ ต้องถามทางเชฟฟรานเชสโกก่อน Are you happy with with the outcome of your cooking today?
Yeah, I'm happy. Obviously, with a little bit more time.
Uh, we were so we were so excited behind the monitor over there. บอกว่าพวกผมนี่ตื่นเต้นกันมาก เชื่อว่าท่านผู้ชมทางบ้านเนี่ยก็ตื่นเต้นเช่นเดียวกัน Confident? How confident are you?
Yeah, I'm confident.
Confident, right?
Yes.
So I'll let you catch your breath for
Yes. Yes.
a little. Okay, now we'll see who who wins tonight.
Okay.
Oh, congratulations.
Thank you.
โอเค มาถามทางเชฟเอียนบ้าง เสร็จหมดไหมครับเชฟเอียนครับ
เสร็จหมดครับ
เสร็จหมดบ้างนะครับ มั่นใจไหมครับ เห็นทางเห็นทางคู่ต่อสู้เชฟฟรานเชสโกแล้วเป็นไงครับ
โอ้โห คนนี้ก็ไม่เร็วเลยนะครับ เพราะว่าดูจานเขาด้วยครับผม
อ่า
เพราะว่าตอนนี้ก็มาเฉือนด้วยการรสชาติ
รสชาตินะครับผม พอใจไหมครับกับอาหารที่ทำออกมา
โอ้โหเอ่อชอบมากนะครับผม แล้วก็เอ่อวันนี้เนี่ยได้ทีมนะครับจากเอ่อนิวยอร์กมาช่วยนะครับ
อ๋อ นี่มาจากนิวยอร์กเลยเหรอครับวันนี้
เพราะว่าวันนี้
อ่าฮะ
มาแข่งกับฝรั่งนะครับ เชฟพีทนะครับ แล้วก็เชฟแอนนะครับจากนิวยอร์กด้วยกันตอนนี้
ครับผม ครับผม
เลยมารวมทีมกันใหม่ครับผม
โอ้สุดยอดจริงๆนะครับถ้างั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าวันนี้เชฟกระทะเหล็กของเราเนี่ยจะถูกเชฟผู้ท้าชิงของเราปราบหรือเปล่าสักครู่เดียวครับ
และอาหารของเชฟผู้ท้าชิงเชฟฟรานเชสโกมีทั้งหมด สี่ จานครับ จานแรกสลัดหอยนางรมกับสตรอเบอรี่หอยนางรมสดและเนื้อปลาสับเป็นชิ้นคลุกเคล้ารวมกันเป็นเนื้อเดียววางพรมด้านบนด้วยชิ้นสตรอเบอรี่และมะเขือเทศเมื่อทานเข้ากันจะซึมซับถึงความอร่อยที่ลงตัว จานที่สองหอยนางรมชุบเกล็ดขนมปังทอดเนื้อหอยที่ชุบกับแป้งจนเหลืองวางบนมะเขือเทศม่วงที่อบกรอบทำเป็นชั้นๆวางยอดด้วยชีสบูราต้าชีสกับมะเขือเทศสับ เป็นเมนูความอร่อยที่ชวนให้ลิ้มลองจริงๆ จานที่สามหอยนางรมนึ่งกับมันฝรั่งครีมมี่และเห็ดพอร์ตเบลโล ครีมชีสที่ผสมอย่างลงตัวปูโรยด้วยชิ้นเห็ดและเนื้อหอยนางรมตกแต่งด้วยไข่ปลาแซลมอนสีสวยเป็นเมนูพร้อมเสิร์ฟที่น่าลิ้มลองซะเหลือเกิน จานที่สี่พาสต้ารูปหอยสอดไส้หอยนางรมพาสต้ารูปหอยที่อัดแน่นไปด้วยเนื้อหอยนางรมที่ผัดเคล้ากับชีสในซอสรสเข้มสไตล์อิตาลีวางเด่นด้วยผลบีทรูทที่นึ่งเป็นเมนูที่ผสมผสานได้อย่างลงตัว อาหารของเชฟกระทะเหล็กเชฟเอียนมีทั้งหมดห้าจาน จานแรกกรอบเดียว หอยนางรมที่ทอดจนสุกกรอบ ชุบกับผงทองคำจนสีสวย ตกแต่งลงบนพื้นขนมปังธัญพืช เป็นขุมทองใต้ทะเลลึกที่น่าชิมซะเหลือเกิน จานที่สอง ซุปสีม่วง กะหล่ำม่วงที่ถูกคั้นจนได้น้ำเสริมแต่งรสชาติจนลงตัววางเด่นด้วยชิ้นเนื้อหอยนางรมเป็นอาหารจานซุปที่สร้างสรรค์ด้วยความแปลกใหม่จริงๆ จานที่สาม ชุดปิกนิก เนื้อหอยนางรมในแผ่นแป้งกรอบสอดไส้ด้วยอะโวคาโดและมะเขือเทศปกคลุมด้วยผักและเครื่องเทศเมื่อทานคู่กับซอสมายองเนสสูตรเฉพาะจะได้รสชาติความอร่อยที่แสนจะลงตัว จานที่สี่ Oyster with Gnocchi เนื้อหอยนางรมที่ผัดเคล้ากับชีสและข้าวเคี่ยวคลุกเคล้าจนเข้ากันพอดีทอดจนเหลืองหอมราดด้วยซอสสุดพิเศษรสกลมกล่อมเมื่อได้ทานจะสัมผัสได้ถึงความอร่อยที่ยากจะบรรยาย เมนูที่ห้าพานาคอตต้ากับซอสแชมเปญเนื้อหอยนางรมที่ผสมเคล้ากับวิปครีมและเจลาตินทานคู่กับผลมะยงชิดราดกับแชมเปญซอสและไข่ปลาคาเวียร์เป็นเมนูแปลกตาที่น่าทานจริงๆ เมนูอาหารของเชฟท่านใดจะถูกปากคณะกรรมการได้มากกว่ากันและใครจะเป็นผู้ชนะบนเวทีประชันการทำอาหารวันนี้ติดตามช่วงหน้าครับ